นวดแป้ง วันนี้แม่บีจะทำ บัวลอยไข่หวาน บัวลอยแม่เอ้ย บัวลอยแม่เอ้ย บัวลอยแม่เอ้ย
คนปั้นบัวลอยไม่สบาย ไม่สบายมาหลายวันแล้ว จะได้กินดีไหมเนาะบัวลอยฉันวันนี้ ทำ
มีชิมด้วย
ทำล่วงหลายรอบแล้ว ปั้นไปล่วงไป แม่บีไม่ได้ใช้แค่มาทำเพื่อถ่ายคลิปวิดีโออย่างเดียวนะ อันนี้ใช้งานจริงๆ <laughs> ปั้นถาดนี้ <laughs> จนหมดแรงแล้ว ปั้นจนหมดแรงแล้ว ไม่ได้ว่าให้ทำแค่สวยงาม แม่บีใช้แบบจริงจังนะคะ เขาบอก มีลูกก็ต้องหัดใช้งานมั่ง
เราจะชิมแล้วนะ